นี่ครับบรรยากาศของท้ายแปลง แปลงที่ชิดติดลาดยางครับนี่คือท้ายแปลงทุกแปลงจะมีลำรางน้ำส่งถึงตลอดนะจากคลองยี่สิบสอง น้ำไม่แห้งนะครับนี่จากคลองยี่สิบสองครับ ยังมีนะครับชิดติดลาดยางคลองยี่สิบสอง นี่เป็นบรรยากาศท้ายแปลงนะครับ แล้วก็ข่าวดีข่าวด่วนครับในโครงการนะครับวาระพันกว่าบาทห้าแปลง สุดท้ายนะครับห้าแปลงสุดท้ายรอติดตามนะครับ มีชิดติดลาดยาง นะครับท่านที่สนใจก็ติดตามผ่านทีมงานแปดแปดด่วนเลยนะครับ นี่ครับ เป็นบรรยากาศคลองยี่สิบสองครับแปลงละหนึ่งไร่ครับ พัน เก้าร้อยบาทต่อตารางวาถึง สองพันเก้าร้อย ที่ชิดติดลาดยางครับหาที่ไหนไม่ได้ครับที่นี่ครับ คลองยี่สิบสองครับ นี่ครับ ติดตามผ่านทีมงานนะครับ จันนี้ประกาศพร้อมกันครับ วาละพันกว่าบาทมีที่ไหนครับ นี่ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ